สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดกวันนี้ก็มาแต่หาปลาชิงช่างเหมือนอย่างเคยพี่น้องเอ้ย ไม่ได้สักตัวเลยวันนี้ จับปลากระต่ายจับปลาชิงช่าง <laughs> เออเวลามันมากก็มาก เวลาไม่มีสักตัวมันก็ไม่มีพี่น้องเอ้ย เวลามากก็เอาไม่หมด ของในทะเลยังว่านะพี่น้องนี่ดูหาดดีกว่า เออ ชมหาดชมอะไรช่วงนี้มันเป็นลมเป็นคลื่นเป็นอะไรนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมาเท่าไหร่ มาก็ไม่มาก ชมบรรยากาศชมวิวทะเลดีกว่าพี่น้องเอ้ย ชมวิวทิวทัศน์บรรยากาศ <laughs> ของธรรมชาติทะเล เราอยู่ทุกวันทะเลเราก็ไม่เบื่อ พอเช้าเช้าเราออกทำงานทำการพี่น้องเออได้รับอากาศ ได้สูดอากาศทะเล ร่างกายไข้เจ็บก็ไม่ค่อยมี ทำกันอยู่สบายสบาย มีทุกอย่างในทะเล ไม่อดไม่อยากได้อยู่ได้กิน แล้วก็ล่มหอกเนาะ ล่มเหาะเขาเล่น แบบแบบแรงครับ <laughs> ลมเหาะเรือเหาะเขาพี่น้องเอ้ยธรรมชาติบรรยากาศก็มันมีมามั่งคนมาท่องมาเที่ยวก็ อ่า มีคลื่นสงบลมสงบสักวันสองวันไปข้างหน้าก็เต็มไปหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ยชายหาดเนี่ย มากันพวกฝรั่งมั่งค่าเขา คนถอกคนไทยก็มามั่งแต่ไม่มากเท่าไหร่ ทำงานทำการกัน นู่นก็เรือเหาะก็ ไม่มาทางนี้ เราไปลากไปทางอื่น ถ่ายไม่ถึง นี่ก็จะเป็นเรือเจ็ตสกีก็วิ่ง คนมีเบี้ยมีตังมีเงินของเขา เช่าเจ็ตสกีวิ่งมาความสบายใจนะพี่น้องมาแล้วต้องให้ความสุข <laughs> เออถ้ามาแล้วอมทุกข์ก็มันไม่ไหวกันมาเที่ยวทะเล มาแล้วก็มันได้บรรยากาศได้ธรรมชาติ เออดีๆสวยๆงามๆถ้าเรามาแล้วก็ไม่ ไม่ค่อยถูกใจหลบไปก็หงุดหงิดทำงานนะพี่น้องมาแล้วเรามาพักผ่อนให้จริง เออ เรามาอยู่ที่สบายสบายอยู่ตามเกาะตามแก่งพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีไม่มีอะไรรบกวนจิตใจเราอยากไปเที่ยวไหนก็มีมอเตอร์ไซค์ให้เช่า ถ้ามีรถส่วนตัวก็เอามาได้ มีเรือมีแพมีอะไรทุก รถได้เป็นสี่สี่ห้าสิบคัน เราจะมาเที่ยงไปเช้าเย็นกลับก็ได้ มาจากภูเก็ตมาจากกระบี่จะมาเที่ยวแถวเกาะตามเกาะยาวเกาะพวกนี้ มาได้หมดพี่น้องเอ้ยมาท่องมาเที่ยวกัน มาแล้วก็ได้ความสุขความสบายใจ ขอสวัสดีเพียงเท่านี้นะครับเห็นแล้วก็อย่าลืมครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยช่องทำมาหาแดกนะครับ เอาดูก็ชมจะขอบพระคุณมากสวัสดีครับ